สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านตุ๋ยตุยมา
เฮือนงานแล้วพี่น้อง
มาเฮือนดีมาแจก มากินทานพี่น้อง ทะเบียนบ้าน
บ่ ข่อยหาเห็ดบ่มา
เจ้าไปหาเห็ดนุ่งทิพย์นะ เห็ดถามของหลายได้
ข้าวนั่นมันได้
ไปตากนอกนะ เก็บมันนั่นก็ไปได้
เป็นจังได๋ มานอยู่บ่
ไก่แค่ไข่ปอนี่มาเมื่อไก่กลางมากินพวกไก่ซอกเกลือ
ยังอยู่ทานน่ะ นะ ข้าวไปเฮ็ดเด้อบาดนั่งเบิ่งลายมือ
เบิ่งลายมือมานอยู่
บ่อาจได้
อาจไปฮอดนะย่างไปพูตอนอยู่เนื้อนะลูก
จกแล้วนะ
โดนโครงการอีห้าเท่าจนเบิดเฮ้ย ซอกเธอ 80 บาท
มากับเจ๊บุญพี่น้อง
อาจจะเฮ็ดได้บ่
อ่ะ
ให้เอ้ยกำได้ใส่
กำจะตายพาดูทางที่มื้อเช้านี่ก็ได้เฮ็ดซอกกระตาพุ
เอาได้อีกเลย
โทรหาออกมันบ่ฮับ
นางบ่ขาย
นางมีผัวเลี้ยง
กำ
โมกะยาเบิดโมเฒ่าแล้ว
บ่ซ้ำบ่ซ้ำเอ้ยบึ้งเขา
เขามีผัวเลี้ยง
บ่แม่น
ว่าจังใด ฮ้อนอีหลีเนาะ
มา มา พาหมู่กินนะแม่ เจ้าภาพ นอก
สวัสดีจ้า มาได้กินข้าวจ้า
ขอนอกก่อนเด้อ เบิ่งลายมือซะก่อน
กินเถอะมึง
จักแต้มจังเปิดนะ
ได้ก็เปิดเลยเฮ้ย
ห่วย 23 ก็เปิดได้บ่จ๊ะ
เบิ่งไป
แม่ย้อนเฮือนดี พี่ย้อนงานดองค่ะ มาเด้อกินข้าว ตามหน่อยแม่เอ้ย
ค่ะ อันนี้เด้อ
แน่ ข่อยยังได้อยู่สัก มันมา
อะไรมันมา
เสียเท่าละ 10 บาทก็เอาแต่ไพ่ใหญ่แล้วไหวขนาดนั้น บ่ได้เสียหน่อยเสียหลาย
เข็มไม่แล้วเนาะ
นัวไปได้ค่ะ
อย่าว่าเค็มเฮ้ยมันสิเสียสร้างหนู
นัวนัวเฮ้ยนัว
จักหมากได้ออกหมากได้บ่ออกบ่ได้เด้อ
เอา
โอ้ย
จะชื่อนี่นั่งเห่า
ตกแรกเลยเฮ็ดอยู่บ่ทันน่ะ
โยมจะเกิดทานโยมจะเต่า
ทางเบิ้ง ทางเบิ้งคำนี้อยากได้บ่
อยากได้แล้ว มันเมิดแหละ
แม่โคกชกเหรอ
ก็ได้มันไก่ไปส่งนะไก่
เอาได้อันนี้
ไก่เลย
เอามาป้าไว้บ้านนั่นนะว่าอันนี้เสร็จเขามาแก้เอา
ซ้ำกันไปบรรณวากับบันเกิม
แน่
แน่ก็ไปมันกึ้มโลด
ตัวก็เอามาป้าไว้เท่านั้นตุ้ย
กะคันมาฮอนนี่มันกับซ้ำฮอดพุ่นมันกะเก้าแต่ว่าบ่ได้มาเนาะ
แน่
เออเธอก็ไปส่งอยู่พุโลด
มาห้ามาห้า เอา
จะเปิดแล้วบ่เฮ้ยอย่ามาเปิดซะอีกได้เองยังไรอย่าได้อย่าได้
ไปลุง
อย่างคือเก้า
ง่ายเอา
เดี๋ยวนะ
เก้าแต้ม
พี่ได้พ่อพี่ได้
นะคนเห็นไผ่แล้วน้อยๆนึงก็ยังว่าเฮ็ดสามใบละบาทคือเราเป็นฝรั่ง
พ่อคิด
บ่ได้เสียเฮ้ยโครงการซอยเรือ
อาไพ่ผง
เอ้ย
เอ้ยเลยโดนปอ
เอ้ย
เออ
อันนี้เงินเขาเอานี่
เป็นอะไรแซ่บ
เต็มแล้วมันเจ็บ และ
แล้วให้กันที่
เฮา
กินซะ
ลง50
เฮาหลงเขาเนาะ
ฉันกินแล้ว
ไผ่แล้วน่ะสี่ใบแต่ว่าเฮ็ดสามใบแล้วน้อย
กินให้แล้วแน่
คือนัวแก่
เจ้าก็หักด้วย
นี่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 เอาอยู่นี่ก็ได้
นะ
พอดีคนมา
ช่วงมาสาบาท พ่อเนี่ยเอาแล้ว แม่นตัว แม่นตัว
มีแม่เหรอเจ้าก็ได้60แต่ว่า
เอาเลยค่อยๆเละได้เงินค่อย50
50คันเล่นชิปอันเดียวเลย
ไปเด้อ10 บาทนี่เนาะ
เออ เอา10 บาทแล้ว เออ
เก้าแต้มข้างหลังมันสามใบแล้วเห็นแต่น้อยๆนี่สามใบนะใบที่สี่บ่เห็น
น้ำ นั่ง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 
เลยว่า
น้ำเย็นๆเด้อ ประตูมันเย็นแล้วแซ่บดีบ่
น้ำหาไม่น้ำหาไม่ไว้ได้เด้อ
น้ำหักไหมบ่น้ำหักไหมน้ำตุยแล้วกินแล้วละ
ได้30ได้40อยู่50ได้
ใช่ป่ะมันเค็ม
ให้เราขัดน้อย
ไปตั้งเขา
มันมีเห็นตัว
แน่
ได้กันแล้วได้
เงื้อ
สี่
ฮะ
อากู
เอาแล้ว
ยตะล่อนไต่เปิดเบิ่งในไพ่นะอย่าเปิดนะ
โอ้
เขาปลูกก่อนเขาน้องป๊อก
เราน่ะนอก
สี
หมดความเบาเลย
เดี๋ยวเบิ่งในไพ่ก่อนนะ
เกือบแม่เองป่งใส่โต
14 แต้ม 14 แต้มเสียจักบาทบัด
บอสมมติว่าเฮาป่งใส่เราประมาณเฮาละ20เต้
หมดคำสิเว้าใช้ว่ากินสีเอาลงไปเนี่ยลงเรื่อยๆเรื่อย
เสีย เสียสำคัญบ่
กินซีซี
ๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะ10 บาทนะเออ
เอานี่ ไพ่น่ะ14 แต้ม
ไม่กินได้แล้วกินเอง
แล้วน่ะสี่
สี
ถ้าเรากินนั่น
อันนี้ก็สี่คือกัน
ถ้าเรากินเราไม่ได้อันเงินหมื่นนั่นเราไม่ได้หมื่นแล้วเราย่าง
วับไปคราวเดียวกินแน่
กูกระย่างเลย โทรศัพท์ก็ไม่ได้
ว่าวับไปคราวเดียวกินแน่
แต่ว่าเฮ็ดกระบาบกระเห่าอะไรปะ
ไม่ได้บ่กินสีนะมู
เอาเลยครบละ
มันถืออะไรเนี่ยอันนี้ถ้าไฟตัดเนี่ย อันนี้ไฟมอพี่
โอเคกินข้าวบ้าง กินข้าวแล้ว
ยาทงยาเฮาจะไปเฮียอยู่ไส ไม่รู้ทงยา ฮะ นี่บ่
ได้กินเงินบ่ทั้งยากะเฮ
มาวางไว้ตกมุ้งมาวาง
โป่งก่อนเด้อ
เนี่ยเจอเขาแล้วแบบ
เจอบ่
เยอะดิ
ย่านแล้วนี่ก็คือย่านแล้วนี่
ขยาแอดคุณ
ฮะ เท่าไหร่
นับเบิ่ง
19 บ่อันนี้บ่ฮอดเด้อ18
18รีบอย
พอเท่านั้นพอเท่านั้นพอเท่านั้นนะ
เฮ้ยอะไรนี่ละมึง
เดี๋ยวจะบาทอันนี้นะได้แล้ว
เออ
อุ้ย
แต่น่ายได้เนาะ
ไรเบิร์ด
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปหมดเอาขึ้นไปหมด
เราลงเถอะ
ช่วงเรามาเจอเฮาเจอเฮากันแล้วว่าดิ้น
เออแล้วเราลง
อย่าเจอหลง
ตัวมาห้าก็มาเจ็ดนะมันไล่ลองที่นะเจ้าเบิ่งเนี่ยเจ็ดเอ็ดเจ้าวันที่8 9
ไปจะกินแต่รอบก่อนไป
โยนน้องไอ้เปิดกับเสียดาย
ให้เนาะ จะจกมาเอาเบอร์เนาะ
เปิดกับเสียดายสามมันนะ
ให้ซ้ำนี่ได้แกแอดแกแอด
กินเด้อพ่อเจียว
รอบก่อนแห่ง14 แต้ม
จำเป็นเลยเนาะ
เออ
แม่นค่อยเขาค่อยกับเปิด
เขาผัดไม่ได้พลังกระโดด
แม่นค่อยกับค่อยกับเปิดหวะ
เออเตะออก เออเธอมาทำฉันได้อย่างนี้
โอ้ยจังสิไปต่อได้อื้อ
ตีแอดนี่
ไอ้คู่ซะไปบอกมันจบแล้วพลัง
บอกว่าเอ็ดคุ้มเอ็ดคุ้มบอก
แต่นายซอแอด
ตามจังว่ามันได้เลย
บอกเอ็ดคุ้มเอ็ดคุ้มมันยังโดนบ่
งั้นเพื่อน พี่น้องเหรอ
เออเขาว่าแอด
ไม่ตามบอ
อย่าพาวได้เอา
เก้าบ่มาเข้า
มาเก้า
บางเทื่อที่ตามคือกันได้เด้อ
นี่หาใบก็ไม่เท่านั้นแล้ว
มาได้ข้าวซีซีมาได้หมด50
ยากยาก เอาเมื่อเอาเมื่อ
สู้สู้ ตี มันหึ้นแล้วได้ดิ
นานนานแล้วใจขึ้นเลยได้แล้วจะเปิดใจโกกัดอีกเลยเฮ้ย
เฮ็ดใจขึ้นบ่
แล้วได้แอดคุ้มอีกเลยเฮ้ย
ขึ้นเด้
แล้วได้แอดคุ้มอีกแล้วจ้าเฮ้ย
ได้ดอก
มันเจอขึ้นแน่นอน
นี่แอดขุมอันนี้ นี่ นี่ นี่
พอเยย
อย่าโชว์เขา จะให้เขากิน เขาบ่มีโชว์
เปิดมันแล้ว
เฮาบ่กล้าให้เบิ่งดอก
มาเฮ้ย
เอาแล้ว
ตำบักหุ่งนัว
เฮ็ดจนว่าเฮ้อแต่
เออแต่อะไร
ได้แอดอีละนี่
มาแล้ว มากู้โลด
เอา
อันนั้นนะ
เจ้าสองตัว
ขอน้ำเย็น
เจ้าสองตัว
เออ ไปสองตัว
ให้เจ้าอย่างที่เบอร์
เออ ไปสี่เบอร์
ที่เว้ย
ไปเลย โอ้ย เปิดเถินก็อยากเปิดดิ
เห็นมีแล้วเนาะ
ช่องใบได้ มาอีหยัง อ้าว มาโป๊ะอีกเลย
โอ้ย อย่าตีแต่ตัวมือละ ตีแต่ตัวเก่า ตีแต่ตัวมือ
มาหมักน้อยๆ นะ
บ่ให้ดอกหมักนี้
เอา ผัดหมักอันเก่านะ
ผู้บ่าวผมต้องเสื้อสีเหลืองนะบ่าว ผู้สาวไปนำเลยเด้อ
ใส่สีเหลืองใส่หมวกอ้ายมึงหรือเปล่า
มือนี่
อีหยังปากขา
เจ้าเนาะ
ชวนกูไปหาเก็บชุด
เอามาซิบนี่
จักอีหยังเด็บหายละผู้
หาบ่ได้ดอกเข้ม
สอง สอง สอง
สอง
ลาย
ลาย เปิดใส่ซองโลด
เอาสอง
เปิดรถพ่อใหญ่
ไปชี้
พ่อใหญ่เปิดรถพ่อใหญ่
เปิด เปิดใช่
พ่อใหญ่เปิดรถพ่อใหญ่ ขอยสิเปิดเลยได้นี่ ขอยเปิดเลยได้นี่
เปิดใช่เขา
จะบ่เปิด ขอยเปิดเลยได้อะ
เปิดใช่เขา
หมักสามก็เปิดได้
เปิดสามก็เปิด
เปิดใช่เขา เปิดใช่เขา
เปิดได้ ขอยเปิดเลยได้
กันแต่สองเอง
กันไอ้ดำมันอย่าพุ่งก่อน บ่เปิด
ใช่ เปิดใช่
โอ้ย เราไปซองใบ
เดียว เดียวว่าเราไปเดียว
โอ้ย เรายังอันไม่คัดกออยู่
คือใบเดียวไอ้ซ่อนเดียว
ผู้ใดบ่มีไม้คันกอแล้วเปิดได้
นี่บ่
แม่
เออ นั่นแหละ
จากก่อยพี่มี
ใบเดียวนะ กินได้ไหม
เปิดมาบัดนี้ ใบเดียวนี่
ยังเบอร์เดียว
ของเขานะ
เอาอย่างสองเบอร์
ได้ที่แตก
เนาะ นี่
โอ้ย เจ้ายังไม่ได้แอดดอก
นัวนัวประเด็นเฮ้ย
มา มาที่งานย้อนพอดีพี่น้องงานดองพี่น้องจ๋า
เตี้ยนเราจะเปิดแล้ว แต่ว่าตกไปได้คือสาม
แล้วก็เราหิว
ตายอีกนี่แหละ
ทำไปเปิดกินกันดูเอ้า
เรากินคือเก้า
มาแล้ว
เรากินคือเก้า
กินก็เฮ้ยตามแน่พอเรื่อยๆน้อย
จากแต้ม
แป๊บเดียว
โอ้ย หลับไปจังเลยเดี๋ยวเฮ้ย
คนละ 10 บาท
เปิดจะสี่แซ่บเราก็กิน
ให้กินสงกรานต์
เงินให้เฮ็ดเขามีไม่หยัง
เนาะ พี่น้องของโคเลย ตอนนี้ก็จักโมงแล้วเฮ้ย ช่วงบ่ายๆ ไปแล้ว สิเอาลงป่าค่ะ เราจะกินข้าวกินน้ำสก่อน กินแล้วเรามีก็ป่วยเราไม่ได้กิน สวัสดีค่ะแม่ใหญ่
จ้า
สวัสดีค่ะเอื้อย คนสวย ไปแล้ว